ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับทั้งนักเรียนต้นทางเป็นนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับปีนี้ ก็หนาแน่นเช่นเดิมนะครับสี่สิบเท่าไหร่สุดที่ตอนล่าสุด สี่สิบห้าคน นะครับ ปรากฏว่าชื่อซ้ำกันอยู่สองคนใช่ไหมครับ เดิมสี่สิบเจ็ด ก็เหลือสี่สิบห้าเห็นว่าจะมีการย้าย ย้ายสายด้วยห้องนี้มีย้ายยังครับพอเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ ไม่เอาแล้วไปสายอื่นดีกว่ามีไหมครับ นะ ขอสวัสดีปลายทางทุกโรงเรียนนะครับแล้วก็แฟนรายการที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู หรือนักศึกษา นะครับที่เป็นผู้เรียน ในระบบ นอกระบบ หรือผู้เรียนตามอัธยาศัยนะครับของเรารองรับทุกคนนะครับ แล้วก็สมดังปณิธาน ในเรื่องของการให้การศึกษาตลอดชีวิต แก่ปวงชนชาวไทย นะครับแล้วก็ปณิธานของ ท่านประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็ จัดการศึกษาให้กับทุกคนฟรีหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ครูเองก็พยายามจะสนองตอบโดยการ หนึ่งมาสอนสดสองก็สร้างห้องเรียนจำลองขึ้นมา ในระบบ เครือข่ายเว็บไซต์นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอนนี้เริ่มทยอยสมัครเข้าไปเรื่อยๆ ผู้เรียนปลายทางถ้ามีปัญหาต้องการเข้าห้องเรียนมีปัญหาตรงๆก็สามารถ เมลมาตามที่อยู่เมลในหน้าเว็บไซต์ได้ นะครับหรือเมลที่ได้ปรากฏ ตอนเริ่มต้นรายการนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะครับถ้าหยิบหนังสือขึ้นมาเนี่ย ก็จะเริ่มใช้หนังสือแล้วนะครับ นะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ แบบจำลองอะตอมของ ดอนตัน นะครับ แต่ก็จะย้อนไปนิดนึงหลังจากที่ให้เราทำกิจกรรม นะครับทำไปสนุกเพลิดเพลินแต่ไม่รู้ว่านักเรียนเหลือร่องรอยอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะไม่ได้จดอะไรใช่ไหมครับ แต่ก็เวลาเราทำเนี่ยมีมีมีนักปราชญ์ มีนักคิด มีนักจิตวิทยาได้บอกไว้นะครับว่าถ้านักเรียนได้ยินเนี่ย เคยได้ยินเนี่ย นักเรียนจะจะจำได้ นะครับ แต่ถ้าเห็นเนี่ย นักเรียนยิ่งจำได้มากขึ้น นะครับ แต่ถ้าได้ทำเนี่ย มันจะยังไง มันจะติดตาตรึงใจ ติดอยู่กับนักเรียนมากที่สุดนะครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเหมือนเราเอากระดาษมาตัดเนี่ย จำได้ไหมครับว่าเราทำเพื่อตรวจสอบแนวคิดของใคร ของใคร โยงให้ได้นะครับถ้ามิสคือจำไม่ได้เนี่ย ก็ ย้อนกลับไปดูใหม่เราตรวจสอบวิธีคิดของ ดิโมคริตุสใช่ไหมครับ นะตัดกระดาษพอตัดเสร็จแล้วเนี่ย ไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันตัดต่อไม่ได้ด้วยเครื่องมือที่เรามีเนี่ยมันตัดต่อไม่ได้ จุดจุดนั้นเขาเรียกว่า อะตอม ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ท่านถัดไปเนี่ยนะครับครูให้ออกแบบทดลองเนี่ย จริงๆแล้วไม่ต้องออกต่อก็ได้ก็คือจาก จากดีโมแนวคิดแนวคิดของดิโมคริตุสใช่ไหมครับ ถ้าให้จุดจุดหนึ่งเป็นเลขหนึ่งหรือเป็นจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ยแล้วหารด้วย คือแบ่งครึ่งไปได้เรื่อยๆมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดมันแบ่งไปได้ เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้ก็คือหลักคิดของนักปราชญ์ยุคโบราณสองท่านไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับทั้งสองคนนั้นยังเป็นเบสยังเป็นพื้นฐานวิธีการคิด ของคนในปัจจุบัน นะครับไม่ใช่ว่าดิโมคริตุสเก่งกว่าอริสโตเติลอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ทั้งคู่นั้นยังมีความสำคัญมีบทบาท ครูดูตอนคุมนักเรียนเรียนเนี่ย ในหนังสือในวิชาทุกทุกวิชาจะมี จะมีการเล่าเรื่องของอริสโตเติลอยู่เนืองๆใช่ไหมครับนั่นแหละ คนนั้นเนี่ยเขามีอิทธิพลอย่างมากนะครับเพราะในวันนี้เนี่ยนะครับครูในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยากให้นักเรียนดูภาพภาพนี้ครับผม ดูในสไลด์นะครับ ในสไลด์นะครับ เห็นไหมครับปลายทางอาจจะ ดูว่ามันเล็กนะครับ เป็นรูปอะไรครับ รูปคน นะครับรูปคน นะครับชื่อเรื่องมันคืออะไร ถ้าใหญ่ขึ้นก็ดูวิชวลนิดหนึ่งนะครับตัดมาที่วิชวลก็ได้นะครับ มีธาตุอะไรบ้างมีสารอะไรบ้าง มีอะไรมากที่สุด มี ออกซิเจนมากที่สุด ใช่ไหม มี รองลงมาก็คือ คาร์บอน ถัดมาก็เป็น ไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นธาตุสามตัวเนี่ยมีคาร์บอนใครรู้จักสัญลักษณ์ ตัว C ไฮโดรเจน H ไม่ใช่ H ไม่ได้ H เวียก H นานะ นี่ท่านท่านนักเรียนติดตามท่านประธานเราท่านจะแซวเรื่องนี้บ่อยว่า ทำไมเราชอบพูดว่า H จริงๆเป็นตัว H แล้วออกชื่อตามไปข้างท้าย ต้องให้อาจารย์รุจิราสอนนะครับตัว H นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเน้นคำนี้นะ พวกเราระมัดระวังนะครับ H นะครับ คาร์บอน C ไฮโดรเจน H O ออกซิเจนอันนี้คงไม่ต้องถาม ซี เอช โอ เนี่ย ก็คือเป็นธาตุพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ซี เอช โอ เนี่ยเป็นองค์ประกอบของอะไรที่นักเรียนรู้จักใครบอกครูได้ เป็นอะตอมแหละแต่ว่าถ้าเป็นโมเลกุลเนี่ยมันประกอบเป็นรูปร่างเราเนี่ย ซี เอช โอ เนี่ยก็คือ ไม่ใช่เลือด เป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ นอกนั้นก็จะมีธาตุอื่นๆนะครับเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมัน นะครับเป็นโปรตีน เป็นกล้ามเนื้อเรานี่แหละนะครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบก็คือสิ่งมีชีวิตสิ่งที่ เราจำ concept ได้สิ่งมีชีวิตเนี่ย แยกออกจากสิ่งมีชีวิตด้วยอะไร ใครทราบ ในแง่มุมของเคมีเนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตจะมีธาตุแห่งชีวิตคือธาตุอะไรครับ รู้ไหม ธาตุแห่งชีวิตก็คือธาตุคาร์บอน นะครับ สิ่งมีชีวิตเผาแล้วมักจะได้อะไรครับ พลังงานอะไรอีก สุดสุดที่ที่เหลือออกมาอีก ที่เป็นธาตุที่เหลือ เผาแล้วจะได้ ถ่านได้ขี้เถ้าใช่ไหม สิ่งไม่มีชีวิตเคยเผาไหม ต้นไม้ที่ตายแล้วก็ยังได้ถ่านเลย แต่นั้นมันเริ่มมาจากสิ่งมีชีวิต นะครับถ่านก็คืออะไรนั่นเอง คาร์บอนมันจะเหลือถ่านเถ้าก็คือคาร์บอนที่มันจับกันกับออกซิเจนเป็นคาร์บอเนตเป็นพวกคาร์บอเนต นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีธาตุแคลเซียมมีฟอสฟอรัส มีซัลเฟอร์มีโซเดียมใครรู้จักธาตุที่กล่าวมานี้ไนโตรเจนด้วย ไนโตรเจนสัญลักษณ์คืออะไร N แคลเซียม C อะไร จะเห็นว่า C เริ่มซ้ำแล้วใช่ไหม เขาก็จะมีวิธีการว่าถ้าซ้ำแล้วจะต้องทำยังไงแคลเซียมก็ C A L C I U M เขาก็เอาตัวย่อเป็น C กับตัว A แคลเซียมนะครับโซเดียมอ่ะ โซเดียม มันน่าจะสะกดจากตัว S ใช่ไหม S O D I U M นะครับ แต่ S เนี่ยมันไปซ้ำกับหลายตัวมากเขาก็เลยใช้ชื่อ ใช้ชื่อเดิมดั้งเดิมของเขานะครับในภาษาละตินนะครับ เป็นเนเตียม เนเตียมนะครับเนเตียมนั้นก็คือ Na ซัลเฟอร์ S ใช่ไหมถ้าโซเดียม S ด้วยก็ชนกันใช่ไหมครับอันนี้ นี่คือรายละเอียดที่เราจะเรียนรู้ มากกว่าคนไม่ได้เรียน นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในร่างกายถ้าจะให้ตอบว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับธาตุต่างๆที่อยู่ในองค์ประกอบของมนุษย์เนี่ยมีความสำคัญยังไงเนี่ย ถ้าไม่มีมันก็เป็นรูปร่างเราขึ้นมาได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับทีนี้ ในภาพต่อไปนี้นะครับ